กอล์ฟตะวันฟอร์ดเกษตรนวมินทร์สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวอีกหนึ่งคันครับผม คันนี้เป็น cab นะครับ XL Plus Sport นะครับ มีแต่งแบบไหนนะครับ ยกสูง ออฟโรดยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าด้านบนเป็นทรงฟิตนะครับ ใส่เป็นสีบรอนซ์เงิน ตัดกับสีดำแล้วก็ใส่ม้าสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวอะคริลิกนะครับ เป็นโครเมียม Ranger นะครับ เพิ่มความหรูหราเข้าไปนั่นเอง ชุดหน้าครับ ตัวนี้ใช้เป็นชุดกระจังหน้ามัสแตงนะครับ ใส่ไฟ LED สีส้ม 3 จุดนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นไฟมัสแตง4 step นะครับ เป็นแบบ Blue Eye เป็นตัวไฟเลี้ยววิ่ง Daylight พร้อมไฟเลี้ยว 3 ขีด วงแหวน แล้วก็ Blue Eye นั่นเองนะครับ ตัวมัสแตงตัวนี้ กันชนหน้าครับ เปลี่ยนเป็นกันชนหน้า HAMER ครับ ตัวของตัวไฟด้านในของตัว HAMER นะครับ ก็จะเป็นไฟหรี่ด้วย เป็นไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ ใส่มาให้ทั้งสองข้างข้างละ 2 ดวงนั่นเอง ห่วงแดงโอเมก้าที่ติดมากับตัวกันชน HAMER นะครับ ก็สามารถใช้การได้จริงนะครับ ลากจูงได้ 3 ตัน ตัวนี้กันแข้งนะครับ ใช้เป็นสีดำตัวเดิมของตัวรถ แล้วก็มีแขน HAMER สีแดงใส่เข้าไปด้วยครับ แล้วก็เปลี่ยนมาที่ตัวด้านข้างของตัวรถนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ ใส่เป็นซุ้มล้อดำด้านหมุดเงินเข้าไปนะครับ ขนาด 6 นิ้ว แล้วก็รถคันนี้นะครับ ยกขึ้น 3 นิ้วนะครับ ใส่ปีกนกปรับองศา Profender เข้าไปด้วยนะครับ ตัวยางเป็นแม็ก 16 ลายหยดน้ำนะครับ แล้วก็ใส่เป็นยาง Hankook นะครับ Dynapo เป็นยาง mud terrain ซีรีส์ของยางนะครับ อยู่ที่ 265 75 R16 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ใส่ปีกนกไปแล้วยกสูงไปแล้วนะครับ ก็จะวิ่งได้ดี ตัวยางก็จะเสมอกันกับตัวถนนนะครับ การขับขี่ปลอดภัยเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตัวด้านข้างครับ ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้เลือกเป็นสติกเกอร์ลายม้านั่นเองนะครับ เป็นโคนแล้วก็มีตัวม้าสีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยงามมากๆ ใส่ราวหลังคาด้านบนเพิ่มครับ ใส่กันศาสตร์เพิ่มเข้าไปนะครับ ครอบมือจับสีดำด้านนะครับผม แล้วก็ตัวหลังครับ roll bar ใช้เป็น Outlander นะครับ ตัวนี้ทรงเหล็ก Outlander แล้วก็ติดตะแกรงเหล็กด้านบนเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้ายเดิมของตัวรถนะครับ ใส่ครอบไฟสีดำด้านเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกันชนเหล็กของ Outlander ใส่เข้ามา ห่วงลากจูง สีแดงใช้งานได้จริงเหมือนเดิมนะครับ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วย ใส่คาดท้ายครับสีดำเข้าไปนะครับ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวฝาปิดด้านหลัง ตัวอักษรนะครับเป็นสติกเกอร์ Ranger ตัวนี้มากับตัวรถอยู่แล้วคำว่า Sport นั่นคือซีรีส์ของตัว XL Plus Sport มีมาให้กับตัวรถอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัว Cab XL Plus Sport กันครับว่าเป็นยังไง ภายในของตัว Cab XL Plus Sport นะครับ ตัวนี้เป็น Open Cab ก็สามารถเปิดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ นี่คือความกว้างของตัวรถ cab ของ Ford นะครับ Ford Ranger XL Plus Sport เป็นแบบนี้ ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำแบบนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอ sync เหมือนกันรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ตัวนี้ได้ตัวหน้าจอ sync ไปเลยใน XL Plus Sport นะครับ ชุดเกียร์มาพร้อมชุดเกียร์ manual 6 speed เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับ 160 แรงม้า รองรับน้ำมันดีเซลทุกประเภทเลยนะครับ ได้ตั้งแต่ B7 B20 High Diesel ทุกตัวสามารถใช้ดีเซลได้ทุกประเภทในเครื่องยนต์ของ Ford Ranger XL Plus Sport ตัวนี้ครับผม จบไปอีกหนึ่งคลิปนะครับ ตัวนี้เป็นแคปนะครับ RAS 2.2 XL Passport นะครับ ตัวนี้ราคา 692,000 บาท มีโปรดาวน์เริ่มต้น 9,900 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนชุดแต่งที่เห็นตัวนี้นะครับ สามารถติดตั้งได้กับรถกระบะทุกรุ่นของ Ford เลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากออกรถกับเรานะครับ มีเจ้าหน้าที่บริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศนะครับผม ตัวนี้บริการฟรีๆ แล้วก็สนใจยังไงนะครับ ติดต่อเบอร์ด้านล่างครับ 0986536464 โทรหากอล์ฟตะวันได้ครับ หรือ inbox มาที่เพจของกอล์ฟตะวันนะครับ ด้านล่างเหมือนกัน แล้วก็มีคลิปต่างๆที่ก๊อฟได้ถ่ายรวบรวมเอาไว้นะครับ ในช่อง YouTube ของก๊อฟนะครับ เขียนกอล์ฟตะวันเป็นภาษาอังกฤษครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ กับรถสวยๆ หล่อๆ อีกหนึ่งคันครับ สวัสดีครับ